ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของแม่นลิน วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกแปด แนวทางสามฮานอยวันนี้วิ่งรูด หนึ่ง กับ สอง เจาะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สี่ และ สอง ห้า ชุด สาม ตัวตัดเล่น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นลิน บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ